และนกทองคำ ในดินแดนอันไกลโพ้นมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่มีเรือนผมยาวสีแดง เจ้าหญิงมีสวนดอกไม้ที่งดงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกกุหลาบสีแดง ซึ่งทำให้เจ้าหญิงรู้สึกสุขใจเป็นอย่างมาก ในยามค่ำคืน เมื่อผู้คนในอาณาจักรต่างพากันเข้านอน เจ้าหญิงกุหลาบจะออกไปยืนที่ระเบียงในวัง และปรบมือ3 ครั้ง เมื่อได้ยินเสียงนี้ นกสีทองตัวจิ๋วก็บินมายังมือของเจ้าหญิง ณ ตอนนั้นเอง เรือนผมของเจ้าหญิงเปล่งประกายเรืองรอง เจ้านกน้อยน่ารักเริ่มร้องเพลงไพเราะ และเจ้าหญิงก็ร้องเพลงกล่อมไปพร้อมกันด้วยเสียงอันนุ่มนวล
ลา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  ลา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 
ผู้ใดได้ยินเสียงเพลงกล่อมอันไพเราะของเจ้าหญิงก็จะค่อยๆปิดตาลงและหลับไหลไปในที่สุด
ลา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 
เมื่อค่ำคืนดำเนินไปอย่างสงบสุขและชื่นมื่นด้วยเสียงเพลงไพเราะของเจ้าหญิงกุหลาบ วันหนึ่งแม่มดผู้สวมหมวกทรงแหลมก็ขี่ไม้กวาดตรงมาที่วังของเจ้าหญิงกุหลาบ
ลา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 
เจ้าหญิงนี่จะร้องเพลงอะไรกันนักกันหนา ทนไม่ไหวแล้ว แม่มดหน้าตาบูดบึ้งจึงร่ายเวทมนต์ชั่วร้ายใส่เจ้าหญิง
อาลาคาซัมบาลาคาซัมดอกกุหลาบเอ๋ยจงเหี่ยวขอความเงียบจงเกิดแก่เจ้าหญิงกุหลาบ
ณ ตอนนั้นเอง เรือนผมของเจ้าหญิงก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทราวกับถ่าน ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับผมคะ ผมเป็นสีดำหมดเลย แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเข้านอนเสียด้วยสิ เจ้าหญิงที่มีเรือนผมสีดำออกไปยืนบริเวณระเบียงเพื่อร้องเพลงกล่อมผู้คนของเธอ เธอปรบมือ3 ครั้ง นกน้อยสีทองบินมาหยุดที่มือเธออีกครั้ง ผมสีดำของเจ้าหญิงเปล่งประกาย เจ้าหญิงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือนผมสีแดงของเธอ แต่เธอก็ยังตัดสินใจร้องเพลงไปพร้อมกับเจ้านกน้อย ลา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  ทุกคนในอาณาจักรต่างเข้าสู่ภวังค์ แต่แทนที่พวกเขาจะฝันดี พวกเขากลับต้องเผชิญกับฝันร้ายเป็นที่สุด เด็กๆตื่นขึ้นมาร้องไห้จ้า
แม่ฮะแม่ฮะ
โอ้ ข้าฝันน่ากลัวมากๆเลยล่ะ
ข้าไม่อยากเข้านอนตอนกลางคืนอีกต่อไปแล้ว ฝันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ข้าก็เหมือนกัน
ในคืนวันต่อมาเมื่อเจ้าหญิงกุหลาบได้ทราบแล้วว่าทุกคนเผชิญกับฝันร้าย เธอก็ไปที่ระเบียงอีกครั้งและเรียกนกน้อยสีทองมาหา เจ้านกน้อย ผู้คนของข้าไม่อยากฝันร้ายแล้ว ช่วยบรรเทาฝันของพวกเขาก่อนรุ่งเช้าหน่อยเถอะนะ ให้กุหลาบทำให้ผมของพวกเขายิ้มแย้ม ให้กุหลาบทำให้ผมของท่านยิ้มแย้ม กุหลาบทำให้ผมของข้ายิ้มแย้มเหรอ เมื่อได้รับคำแนะนำจากเจ้านกน้อย เจ้าหญิงจึงเติมน้ำใส่ถังขนาดใหญ่จนเต็ม และใส่กลีบกุหลาบแดงหนึ่งกำมือเต็มลงไปในน้ำ น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดง เจ้าหญิงแช่เรือนผมของตัวเองลงในน้ำนี้ ทันใดนั้น ผมของเธอก็เปลี่ยนกลับเป็นสีแดง กุหลาบทำให้ผมของข้ายิ้มแย้มจริงๆด้วย เจ้านกน้อยพูดถูก <laughs> คืนนั้นเมื่อเจ้าหญิงร้องเพลงกล่อม
ลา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 
ทุกคนในอาณาจักรก็พลอยหลับไปอย่างสงบและฝันถึงเรื่องดีๆ
ลาลาลา
เมื่อรู้ว่าคาถาที่นางร่ายใส่เจ้าหญิงกุหลาบไว้คลายแล้ว แม่มดหน้าบูดบึ้งก็โมโหและร่ายคาถาใส่เจ้าหญิงอีกรอบ
อาลาคาซัมบาลาคาซัมดอกกุหลาบเอ๋ยจงเหี่ยวขอความเงียบจงเกิดแก่เจ้าหญิงกุหลาบ
แม่มดร่ายคาถาให้ดอกกุหลาบทั้งหมดในอาณาจักรเหี่ยวแห้ง แล้วนางก็บินหนีไป เจ้าหญิงกุหลาบเสียใจมาก เมื่อเห็นว่าเรือนผมของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำอีกครั้ง ไม่นะ อีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าหญิงขอให้ข้าราชบริพารนำกลีบกุหลาบมาเยียวยาผมของเธอในทันที อย่างไรก็ตามข้าราชบริพารผู้นั้นกลับไม่สามารถหากลีบกุหลาบได้เลยแม้แต่กลีบเดียว ทั้งจากในสวนและแม้แต่ในอาณาจักรเอง ข้าจะทำยังไงดีล่ะทีนี้เจ้านกน้อย บอกหน่อยเถอะ ไอ้กุหลาบทำให้ผมของท่านยิ้มแย้มจิบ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 แต่ไม่มีดอกกุหลาบเลยสักดอกในอาณาจักรนี้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปสิ เจ้าหญิงกุหลาบรู้สึกสิ้นหวังและเริ่มร้องไห้ออกมาเสียงดัง น้ำตาของเธอรินไหลหยดลงไปที่พื้น ณ ตอนนั้นเองมีชายหนุ่มรูปงามเดินทางผ่านสวนในวังพอดี เมื่อเขาเห็นน้ำตาของเจ้าหญิงที่ร่วงเผาะลงไปที่พื้น เขาก็หยิบกล่องออกมาจากกระเป๋า และข้างในนั้นมีเส้นผมบางๆสีแดง เขาวางเส้นผมสีแดงนั้นไว้ตรงบริเวณที่มีน้ำตาร่วงใส่ เส้นผมสีแดงนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นดอกกุหลาบสีแดงเปล่งประกายในทันที ชายหนุ่มรูปงามหยิบดอกกุหลาบนั้นขึ้น และนำไปให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงยืนอยู่ข้างอ่างน้ำอย่างเศร้าสร้อย เธอรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อเห็นชายผู้นั้นเดินเข้ามา โอ้ ท่านนี่เอง ข้าจำท่านได้
ใช่แล้ว ข้าเป็นเพื่อนสมัยเด็กของท่าน ดอกไม้นี้ให้ท่าน โปรดรับไว้ด้วยเถอะ เจ้าหญิงกุหลาบ
เจ้าหญิงดีใจมากเมื่อเห็นกุหลาบแดงที่เพื่อนวัยเด็กมอบให้เธอ ทันทีที่เธอโยนดอกกุหลาบลงในอ่างน้ำ และแช่เรือนผมของเธอในน้ำนั้น คาถาของแม่มดก็คลายตัวในที่สุด ผมสีดำราวกับเถ้าถ่านของเธอเปลี่ยนกลับเป็นสีแดง เมื่อได้เห็นแล้วว่าเจ้าหญิงมีความสุขมากเพียงใด พระราชาก็สงสัย
พ่อหนุ่มไหนบอกมาสิ ว่าเจ้าไปหาดอกกุหลาบนี้มาได้ยังไง ในเมื่อไม่มีกุหลาบเหลืออยู่ในอาณาจักรเลย กุหลาบนี้ก่อตัวขึ้นจากน้ำตาแห่งความเศร้าของเจ้าหญิง และเส้นผมสีแดงของเธอที่กระหม่อมเก็บไว้ตั้งแต่สมัยเด็กพะยะค่ะท่านราชา ความซื่อสัตย์ของกระหม่อมนั้นลึกล้ำยิ่ง
ใช่แล้วพ่อคะ ดูสิ ลูกก็เก็บเส้นผมของเขาไว้ในกล่องนี้มาหลายปีแล้วเหมือนกัน พระราชารู้สึกประทับใจกับความซื่อสัตย์ของทั้งเจ้าหญิงและชายหนุ่มมาก เจ้าหญิงกุหลาบและชายหนุ่มจึงได้แต่งงานกันในวันรุ่งขึ้น เมื่อรู้ว่าคาถาของนางคลายเพราะพลังแห่งความรัก แม่มดจึงหมดหนทางสู้ และบินหนีไปยังดินแดนที่ห่างไกล
Addis Ababa.